สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง เจ อาร์ วาย ดับเบิลยู เอ็กซ์ ครับอยู่กับผมเบสครับ วันนี้ก็ผมจะมาไกด์ คอมโบ ดี เค Succession ใน patch Reboot ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เอาไว้ฟาร์มนะ พี วี อี ล้วนๆเลยนะครับ โดยอ่าอันนี้เป็นข้อมูลสำหรับผมเองนะครับ ว่ามีคอมโบแบบนี้และทำได้ขยะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีอ่าข้อมูลหรือว่ายังมีคอมโบอยากจะแชร์ก็สามารถไปแชร์ได้ที่ Discord ดี เค ของพวกเราได้เลยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่ Facebook ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลย
ねえねえ、この世界をどっかでひっくり返したくて、せいぜい時間なんてありはしないが、まあまあそんなんでしょうね。正直揃いまして。
มาครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับคอมโบที่วันนี้ผมจะมาแนะนำสามคอมโบนะครับ ก็เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ skill การเคลื่อนที่ของ ดี เค ใน Succession ใน patch นี้ก่อนนะครับ โดยใน patch นี้นะครับจะมี skill การเคลื่อนที่ที่เยอะเพิ่มมากขึ้น skill ที่ลากมอนได้เยอะมากขึ้น skill ที่มี damage หรือว่าเรื่อง Mobility ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง skill ที่เอาไว้ใช้ฟาร์มมอนนะครับ เป็น trick trick ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงคอมโบเนาะ เพราะว่าคอมโบที่เราจะนำเสนอเนี่ยคือมันมันผนวกกับการที่เราจะต้องมี skill ที่เอาไว้เคลื่อนที่ด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำ skill เคลื่อนที่ก่อนนะครับ เวลาเราจะไปฟาร์มมอนแต่ละครั้งเนาะใน patch เก่าๆนะครับ เราจะมี skill ที่ชื่อว่าอ่าลงคลิกซ้ายหรือว่า อ่าอะไรนะเขาชื่อชื่อ skill ชื่อว่า อันนี้ครับสมดุลอ่อนกำลังนะครับ skill นี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่อ่าเอาไว้ใช้เรียกมอนนะครับ โดยเป็นกองต่อกองเนาะเอาไว้เรียกมอนนะครับ อันนี้ก็เป็น skill หนึ่งที่เอาไว้ใช้ระยะไกลได้นะครับ การลากมอนเนี่ยไม่ใช่มีแค่ลงคลิกซ้าย skill เดียวจะมี Shift X ก็คือลาบัมนะครับลาบัมด้วยนะครับ ก็สามารถลากมอนได้เหมือนกัน โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าใน patch นี้นะครับ เราจะสามารถเรียกมอนเพิ่มเติมได้อย่างไรนะครับ โดย skill ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ Shift E นั่นเองครับผม Shift E จะเป็น skill หนึ่งที่อ่า patch ก่อนก็เอามาใช้ก่อนที่จะ reboot นะครับ patch ก่อนก็เอามาใช้แต่ก็ไม่ได้ใช้แบบว่า อ่าเร็วหรือว่าทำให้การลากมอนได้ดีขึ้นนะครับ แต่ใน patch นี้นะครับมันจะมี skill ที่ควบให้อ่า skill นี้นะครับไล่ได้เร็วขึ้นอย่างเช่นการ dash ข้างเนาะการ dash ข้างนะครับ แล้วก็กด Shift E จะทำให้ skill Shift E เร็วเร็วขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ก็อ่ะเป็นยังไงมาดูกันปึ๊บ อ่า อย่างนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูว่าเราจะใช้แบบนี้ dash แล้วก็กด Shift E หรืออีก skill หนึ่งนะครับ ที่ผมใช้บ่อยเลย แล้วก็เป็นการเคลื่อนที่ที่ไกลมากๆ ก็ skill อ่า ครั้งก่อนเนาะก่อนที่จะ reboot นะครับ ชื่อว่ากับดักหารันจวนนะครับ หารันจวน <laughs> ชื่อก็มงบอกอยู่หารันจวนนะครับผมเออหารันจวนหารันจวนเออ ต้องออกเสียง accent ด้วยนะครับ แต่ใน patch นี้ก็จะเป็นกับดักที่จะเป็น skill ที่ชื่อว่ากับดักลวงตานะครับ อันนี้ก็ทำให้ skill ของสืบทอดมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นเนาะ อ่าก็ใน patch นี้นะครับที่ทำคลิปอยู่นะครับ patch นี้ skill นี้เวลาน้องหายตัวอยู่นะครับ พอพอเคลื่อนที่หรือว่าอยู่ใน อยู่ในกุหลาบนะครับเขาจะมี iframe เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีเนาะส่วน skill นี้ก็เอาผนวกกับ Shift E นะครับ จะทำให้เราเคลื่อนที่แล้วก็ลากมอนได้เป็นเวลาเดียวกันนะครับ โอเค เป็นยังไงมาดูกัน อ่า อย่างนี้นะครับผม เราจะสามารถฟาด stun ได้เร็วขึ้นนะครับ และระยะไกลมากขึ้น โอเคสำหรับ movement ต่อไปนะครับ เป็น movement ที่เอาไว้ชนกองนะครับ เอาไว้ชนกองเลยเต็มๆ หรือว่าเอาไว้วิ่งเข้าหากอง monster แบบรวดเร็วนะครับ โดยที่เราจะมีระยะเรื่องของ cursor นะครับ cursor ตัวนี้ก็จะบ่งบอกนะครับเรื่องของระยะนะครับ ยิ่งเรายิ่งทำ cursor พอพอ cursor แดงนะครับ เราก็สามารถ warp เข้าไปข้างหลังได้นะครับ โดย skill นี้นะครับจะเป็น skill ที่เราเข้าหลังได้หนึ่งครั้งนะครับ จะไม่เสีย skill เรื่องของเพลงโรแมนติกอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ skill นี้นะครับ อ่ะ มีเป็นยังไงมาดูกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนย้ำก่อนนะครับ การเข้าหลังของ skill นี้ต้องแหงนขึ้นไปบนฟ้านะแหงนหน่อยนะครับผม เพราะว่าเวลา monster มันเยอะนะครับ cursor มันจะอยู่ตัวแรกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วพอ cursor อยู่ตัวแรกการ warp ข้างหลังแบบอ่า warp ไปหลังกองจริงๆมันทำได้ยากมากเลยต้องใช้เรื่องของมุมกล้องที่ยืนยืนขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูกันเนาะเดี๋ยวผมจะขอระยะไกลหน่อย อ่าอย่างนี้นะครับ เราจะ warp มาข้างหลังของ monster ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ดึง movement หนึ่งที่เอามาใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครหลาย ๆ คนเนาะเรื่องของหน้า F นะครับ หน้า F ของเรานะครับ จะเป็น skill ที่อ่าได้ buff เรื่องของเอ่อ ซุปอาร์มมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร iframe ซุปอาร์มซุปอาร์มนะครับ ประมาณนั้นนะจะจะเป็นสาม skill สาม protection นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครหลายๆคน โดยที่ skill ของมันนะครับ หน้า F เนี่ยจะมีท่ากระแสที่ทำ damage ได้แรงมากๆเลยก็ว่าได้เวลาเข้าหลังศัตรูหรือว่าเวลา ที่เราจะเปิด monster อะไรเงี้ยผมแนะนำมากๆเลยเนาะก็ใช้ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรแบบพิเศษพิเศษพิโสเลยก็คือหน้า F ค้างแล้วก็ค้างไปเลยแค่นี้ครับมันก็จะเข้าหลังทะลุออกข้างหลัง อันนี้ก็มีข้อดีเนาะนะครับข้อดีของมันก็เยอะมากเลยนะครับรวมถึง อ่าหน้า C กับหน้า F เนี่ยเราสามารถเอามาใช้เป็น combo ที่ผมบอกเลยว่าคูทอนมากเลยถ้าใครอยากดูไปดูได้หลังจากนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับ Movement ก็โดยรวมๆประมาณนี้เนาะ มาครับเราเริ่มที่ combo แรกกันดีกว่านะครับ combo แรกต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเป็น combo ที่เราเรียบเรียงมาจาก combo เก่าของคลิปก่อนนะครับโดยที่เอามาใช้เนี่ยคือเอามาใช้ในเรื่องของการฟาร์มมอนที่ เมื่อก่อนเนาะเอาไปฟาร์ม hit tier เนาะเราก็แบบจะพยายามจะ burst damage ให้ชุดเดียวห้าวิให้มันตายโดยขึ้นอยู่กับ เอ พี ด้านหน้าเนาะแต่หลังจากนี้นะครับ patch นี้เราได้เพิ่มอ่า skill บาง skill หรือว่าเริ่มเพิ่ม combo เข้าไปเพื่อให้เราสามารถเข้าหลังมอนได้ดีขึ้นแล้วก็ทำเรื่องของ burst damage ด้าน back attack ของ monster ได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นข้อหนึ่งที่ patch นี้ของ Reboot ดี เค ของ พี วี อี เนี่ยตอบโจทย์มากๆแต่ก็ ถามว่าเอาไปใช้ monster เอาไปใช้งานแบบว่าทั่วอาณาจักรได้ไหมก็ไม่เชิงว่าจะทั่วอาณาจักรได้เพราะว่า combo นี้จะเป็น combo ที่ตัวละครเราหยุดนิ่งนะครับโดยที่ไม่ได้มีการเคลื่อนที่หรือว่า รับ damage หรือทำ damage แบบ เขาว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ movement ตลอดนะครับแต่ก็เป็น combo หนึ่งที่เอาไว้ใช้มอนใช้ฟาร์มมอนพวก low tier high tier ขึ้นไปนะครับแต่ไม่แต่ไม่ใช่แบบว่า high tier แบบพวกไกฟินนะไกฟินผมว่ายังยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ก็ยังพอใช้ได้แต่ก็ระวังตายนะครับโอเค combo นี้ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้จริงๆนะจะเป็นคนที่เล่นอยู่ช่วง เอ พี ประมาณสองห้า สองห้าสี่นะครับหรือว่าสองห้าสามขึ้นไปจนถึงสองหกหนึ่งนะครับอันนี้ก็แนะนำสำหรับผู้เล่นที่หน้าใหม่ละกันนะครับก็เอาไปใช้กัน combo นี้จะตอบโจทย์กับใครบ้างนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ยังไงก่อนนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่านี่ครับผมจบหนึ่ง combo แล้วครับ การต้องบอกก่อนนะ combo เนี้ยจะเป็น combo ที่อ่าถอดจากอันเก่ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำช้าๆกันนะครับผมมา อ่า skill แรกนะครับกด shift คลิกซ้ายค้างนะครับ หลังจากนั้นกดคลิกขวา มรดกวิญญาณครับ F ค้างครับ แล้วก็แทงดาบ หายตัว A Shift F Space Bar ลงที่ขวา แล้วก็คลิกซ้ายขวาครับ อ่าอันนี้คือจบหนึ่ง combo เรียบร้อยแล้วนะครับ combo ที่สองครับ combo นี้จะเป็น combo ที่เอาไว้ใช้ในการฟาร์มบอลอย่างเช่นอ่าผมยกตัวอย่างเป็น monster ที่อยู่เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มกองต่อกองหรือว่าเราอาจจะสามารถเรียกกองนึงมาก็ได้ครับแต่แนะนำเป็นกองต่อกองที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นอ่าออกแดงอย่างเงี้ยนะครับ combo นี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบฟาร์มออกแดงอยู่แล้วหรือว่าคนที่ชอบฟาร์มยักษ์หรือว่าใต้น้ำนะครับใต้น้ำอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเป็น combo ที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่อยู่ได้ตลอดนะครับโดยการวน skill ทั้งหมด แทบจะทั้งหมดนะครับแต่ก็ไม่เชิงว่าจะ ช้านะครับก็เป็น combo ที่เข้าหลังแล้วเข้าหลังอีกต้องต้องทำ add-on ให้ skill บาง skill เร็วด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูเรามาดูกันดีกว่าว่า combo เป็นยังไงนะครับไม่ combo อาจจะกดยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นนะครับผมแนะนำเนาะต้องมีเรื่องของความรู้ของ skill เรื่องของอ่า skill play นิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น combo หนึ่งที่เอาไว้ใช้ฟาร์มนะครับเอาไว้ใช้ฟาร์มจริงๆฟาร์มใต้น้ำอะไรก็ว่าไปนะครับแต่แนะนำเป็นมอนกองต่อกองเนาะนะครับแล้วก็อีกสำคัญที่สุดนะครับสำหรับ combo นี้ก็เป็นเรื่องของ เอ พี แล้วก็ ดี พี นะครับเพราะว่าตัวเราจะไม่ได้มี protection เหมือนอ่าเหมือน combo แรกที่เราได้ดูกันไปนะครับ combo แรกยังมีเรื่องของ protection ที่สามารถจบมอนได้เร็วนะครับแต่ combo นี้เราจะใช้เรื่องของ super armor ที่เยอะขึ้นนะครับแต่เรื่องของกาดเราอาจจะน้อยลงนะครับอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังเนาะสำหรับคนที่เอาจะเอาจะเอาไปใช้นะครับโอเคว่าเป็นยังไงครับมาดูกันครับ อ่ะ อันนี้คือจบหนึ่ง combo นะครับ ก็สำหรับ combo เนี้ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น combo หนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้ฟาร์มใต้น้ำมานะครับ แล้วก็ test ออกแดงแล้วนะครับ อยู่ขยะก็อ่าอยู่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน คือเด็กสามอัน แล้วก็บอสประมาณหกตัวนะครับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนใต้น้ำอยู่ที่ เจ็ดพัน เนาะ ด้วย เอ พี ประมาณสัก สามศูนย์ห้า นะครับ ของ ดี เค แพทไทยนะ แต่ของต่างประเทศก็ตามสภาพนะครับผม ต่างประเทศก็ดีกว่าของไทยอะไรเหี้ยของไทยก็ตามนั้นนะครับ ก็ใครอยากจะเอาลองไปใช้ก็เอาไปดูนะครับ สำหรับ combo นี้ก็แนะนำนะครับ แนะนำมากๆ เพราะว่าจะทำให้รู้สึกว่าเราเล่น ดี เค สืบทอดเหมือนกับ Awake ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่ามันเหมือนกับ Awake จริงๆ แต่คือมันต่างกันตรงที่ว่าสืบทอดแล้วมันรอบตัว มันสนุก มันสนุกตรงที่ว่าเราต้องฟันมอนรอบตัวเรียกมอนรอบตัวเนี่ยครับ อันนี้คือข้อดีของสืบทอดเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบเล่น Awake ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่แล้ว สำหรับคลิป Awake ก็ทำไว้อยู่แล้วนะครับผม ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะฮะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า combo จะกดยังไงแบบช้าๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม combo แรกนะ skill แรกก็คือกด C แล้วก็กดที่ขวานะครับ มันจะเร็วหน่อยนะฮะ C กดที่ขวาแล้วก็หน้า ดับเบิลยู เอฟ นะครับ กดค้างไปเลยนะครับผม พอกดค้างเสร็จปุ๊บตามด้วย Shift F นะ แล้วก็ Shift ขวานะ อ่ะ เร็วเกินไป เดี๋ยวเอามาช้าๆแล้วกัน มา C ที่ขวา หน้า F ค้าง Shift F ครับ แทงดาบ วางข้างหลัง spacebar ลงที่ขวา คลิกซ้ายคลิกขวา เอฟ ที หนึ่ง มรดกวิญญาณครับ อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย ถามว่า combo เนี้ยจะมีคนถามแน่นอนว่าทำไมพี่ถึงใช้ F ก่อน ก่อนที่จะมรดกวิญญาณ อันนี้คือมันมีเหตุผลตรงที่ว่า อ่า combo เนี้ยเราจะสามารถ อ่า ไล่เรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไล่เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ก็โดยรวมๆคือประมาณนี้นะครับสำหรับการไล่การเลี้ยง combo วนไปเรื่อยๆเนี่ยคือ combo ที่สองแม่งตอบโจทย์มากๆสำหรับผมเลยนะ เพราะว่าเราไม่เคลื่อนที่อยู่ตลอด เราไม่ได้อยู่นิ่งแล้วอ่ะ คือเราสามารถเลี้ยง combo ได้เรื่อยๆ เราใช้ skill ที่แบบพอมัน cooldown เสร็จปุ๊บ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กต่อได้เลยนะครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กด้วย <laughs> นะครับ ก็สำหรับ combo นี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมเอาไปลองใช้กันด้วยนะครับ ก็เป็น combo หนึ่งที่ อ่า ใช้แล้วมันได้ได้ดีอ่ะ คือมันก็โอเคอ่ะ ก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วครับสำหรับ combo ที่สองก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ combo ที่สามครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะมีทั้งหมดประมาณสักสาม combo นะครับ ที่เอามาแนะนำเนาะ เพราะว่า combo หนึ่งก็ใช้ได้ combo สองก็สามารถวนได้ ส่วน combo ที่สามเนี่ย อันนี้คือจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด หรือว่าคุณจะกดยังไงก็ช่างนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะรีดประสิทธิภาพของการฟาร์มยังไงให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับ combo ที่สามไม่อาจจะตอบโจทย์กับใครหลายคน หรือว่าไม่ได้เน้นรีด damage ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการเล่นแบบทั่วไปนะครับ เอาไว้ฟาร์มทั่วไปเลยนะครับนะครับ แต่ก็แนะนำไว้ก่อนนะครับสำหรับ combo นี้จะไม่ต่างอะไรจาก combo ที่สองนะครับ แค่เราอาจจะตัดท่าหน้า F นะครับ โดยที่ท่าหน้า F เนี่ยเราอาจจะเอาไปใช้ในการเคลื่อนที่ตอนสุดท้าย หรือว่าเอาไว้จบตอนสุดท้ายก็ได้ หรือเอาไปใช้ก่อนนะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ โอเค มาดูกันว่า combo จะใช้ยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้คือจบหนึ่ง combo นะครับ โอเค combo นี้ก็เป็น combo หนึ่งที่อ่ามี skill ที่ขึ้นชื่อว่าแรงนะครับ แรงระดับหนึ่งนะฮะ แต่ก็เอาไว้ในการแบบปิดมอนหรือว่าอ่าสเกลมอนรอบข้างนะครับ โดยปกติอ่ะการสเกลมอนรอบข้างจะมีเรื่องของ Shift A Shift Z มาด้วยนะครับ แต่ patch นี้เราอ่ามันมีการ buff เรื่องของ Shift Q เข้ามานะครับ ก็เอาไว้เป็น combo ที่ปิดมอนตอนตอนเฉพาะละกัน แล้วแต่กองนะ ต้องบอกก่อนว่าเอาเป็น combo แล้วแต่กองนะครับคอน combo เนี้ยไม่ใช่แบบว่าเราจะสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ อาจจะแบบ Shift Q มันอาจจะแบบหมดก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า cooldown มัน ยี่สิบ วินะครับ เราอาจจะไปใช้ท่าอื่นเป็น Shift F ก็ได้นะครับ Shift F นี่ก็วนทันเหมือนกัน combo นี้สามารถวน skill ทันเหมือน combo ที่สองเลยนะครับ ไม่ต่างอะไรจาก combo ที่สองเลย แค่ตัดหน้า F ที่เราใช้มาก่อนนะครับ เรามาใช้ที่หลังแทนนะครับ โอเคนะฮะ มาเรามาดูกันแบบช้าๆนะครับ combo กดยังไงมา อันดับแรกนะครับกด C แล้วก็คลิกขวา F ค้าง มรดกวิญญาณหนึ่งทีครับ Shift F แทงดาบ วาร์ปข้างหลัง spacebar ลงคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวา หน้า F แล้วก็ Q Shift Q ไปอีกที นี่ครับ ก็โดยรวมประมาณนี้ ก่อนจะลากันนะครับผม ผมก็ขอแจก add-on ก่อนละกันนะครับผม อ่ะ ขึ้นมาหน้าจอนะครับ add-on ของผมก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เมื่อไม่ใช่ว่าเป็นตายตัวนะครับ แต่เป็นเรื่องของ พี วี อี ล้วนนะครับ จะใช้ในเรื่องของ พี วี พี นี่น้อยมาก น้อยแบบแทบจะ ทำอะไรทำอะไรศัตรูไม่ได้เลยก็ว่าได้ไม่สามารถไปเคลม loot ไม่สามารถป้องกันตัวได้เลยนะครับเป็นที่เอาไว้ฟาร์มจริงๆของสืบทอดนะก็สำหรับใครที่จะเอาไปใช้หรือเราไปลองไปใช้หรือไปลองปรับเปลี่ยนดูก็สามารถเอาไปลองใช้ลองปรับเปลี่ยนกันได้นะครับก็ add-on นี้ก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังหาแนวทางนะครับหรือว่าใครอยากจะ ลองเล่น ดี เค สืบทอดไว้ไว้ฟาร์มนะครับก็ตอบโจทย์มากๆเนาะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นจริงๆก็ผมก็แนะนำเนาะน้องก็เป็นคลาสหนึ่งที่ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะสนุกมากแต่ถ้าเข้าใจไม่ได้หรือว่าเข้าใจยากก็จะเบื่อๆกันหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ อ่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ดี เค Succession Reboot นะครับก็ อ่าไกด์ พี วี อี นะครับก็มีเท่านี้นะครับก็ถ้าถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดไลค์เอ๊ะกดติดกดติดไลค์ไอ้บ้าแล้วกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่ Facebook ด้วยนะครับผมจะมีอัปเดตเรื่องของอ่าทริค อ่าเกี่ยวกับ ดี เค Succession เพิ่มขึ้นนะครับก็ช่วงนี้อาจจะกลับมาทำเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ทำได้ตลอดนะช่วงนี้ติดงานด้วยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันครับผม